ขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการสัมมนา ขออนุญาตลาศึกษาต่อ นี่ขอ หนังสือ request มา พอมาถึงชื่อเรื่องของเวลาจะตอบข้างบนเนี่ยนะ ถ้าข้างบนขออนุมัติก็เราก็ใส่ให้มันเป็นอาการนาม การขออนุมัติเลื่อนเนี่ย ถ้าหากว่าเรื่องที่ตอบ ไปเขียนขออนุมัติอีกไอ้คนอ่านปั๊บเฮ้ยตกลงมันขอเมื่อไหร่วะมันกำลังตอบเรื่องขอ เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเวลาจะตอบเขาเนี่ยอย่าไปใช้ชื่อเรื่องเดิมทั้งหมดชื่อเรื่องเดิมถ้าจะเปลี่ยนปั๊บมันจะกลายเป็น answer request ก็ and answer answer ก็ใส่ให้เป็นอาการ ให้เป็นอาการ เห็นไหม เป็นการขอผ่อนผัน คุณขอผ่อนผันมาแล้วก็บอกว่าการขอผ่อนผัน คุณขอความอนุเคราะห์ก็คือการขออนุมัติ ขออนุเคราะห์ขออนุญาตก็คือการขออนุญาตใส่การเข้าไป ไอ้ข้อความนั้น ชัดเจนไหมครับ เวลาตั้งชื่อเรื่องนะ งั้นเดี๋ยวฝึกดูว่า จะเขียนเป็นไหมว่า จดหมายที่จะตั้งชื่อเรื่องนะ ตัวอย่างชื่อเรื่อง เรื่องที่ไม่รู้ใจความคือหมายความว่าตั้งชื่อมาอย่างเนี้ย ซ้ายมือเนี่ยนะ แจ้งมติคณะรัฐมนตรีโอ้โหครอบจักรวาลเนี่ยมันแจ้งปีไหนเรื่องอะไรไม่รู้ ปีไหนเมื่อไรเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะอย่างนี้แย่ หรือ เรื่องที่ไม่รู้ใจความเช่นบอกว่าเรื่อง ซ่อมถนนไม่ชาวบ้านไม่รู้ซ่อม ถนนบ้านคุณนะ แล้วมันโยนนี่มานะบอกไม่บอกไม่รู้เรื่องจะซ่อมที่ไหน มันก็ตั้งคำถามตั้งชื่อเรื่องนะ ควรระบุให้ชัดเจนเช่นแจ้งมติคณะรัฐมนตรี มติคณะรัฐมนตรีเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยเองตั้งชื่อเรื่องไม่ใช่ โอ้ยง่ายไม่ยากตั้งชื่อเรื่อง เรื่อง แจ้งมติสภามหาลัยเกษตรศาสตร์โอ้โหชาวบ้านไม่รู้เรื่อง ตั้งชื่อเรื่องนี้นะ ไม่อย่างนี้ใครๆก็ตั้งได้ นะ ทำไมมันไม่คิดให้ละเอียดว่าอ่านจับใจความว่ามันเรื่องอะไร การซ่อมถนนที่เสียหายเพราะน้ำท่วมหรือการซ่อมถนนบริเวณลงไปเลย คนอ่านได้รู้เรื่องตกลงจะซ่อมที่ไหน นะ นี้เรื่องที่แยกความแตกต่างไม่ได้เช่น ขอความร่วมมือเขียนเฉยๆขออะไร ไม่ทราบว่าอะไร เก็บค้นนั่งยิงก็ไม่ได้ ก็บอกมันซะเลยขออะไรขอความร่วมมือในการจัดทำงาน ขอความร่วมมือในการจัดแข่งขันกรีฑามาก็ขออะไรก็เขียนให้มันชัด ไปขอความร่วมมือบางคนเคยเห็นใช่ไหมไอ้หนังสือประเภทนี้ รู้เลยว่ามือร่างใหม่ หรือไม่งั้นก็ รู้เชี่ยวชาญมาก ขอมันกว้างๆไปงั้นน่ะเผื่อจะได้ ขอความร่วมมือ ไอ้ข้างในเดี๋ยวเผื่อ พุ่งจะ ไม่รู้มันจะขออะไรบ้างขอทั้ง 4-5 เรื่อง ขอความร่วมมือก็ใส่มันขอความร่วมมือไปอย่างเดียวกันแล้วกันเดี๋ยวข้างในไปว่าเอาทีหลัง ได้อย่างนี้สอบวิทยานิพนธ์ก็ตก นะเขียนเรื่องไม่รู้เรื่อง นี่ชื่อเรื่องนะ ซึ่งในรายละเอียดมีว่าเวลาเราจะเขียนเรื่องอะไรทั้งหลายเราต้องมา ลงมือปฏิบัติว่าเราจะทำแล้วรู้จักย่อ แต่บางคนนี่เรื่องยาวจริงผมเคยเห็นบางเรื่องใน2บรรทัด ชื่อเรื่องนะ แต่มันย่อไม่ลงจริงๆนะ คือย่อได้คือถ้าใช้ชื่อหน่วยนะ หน่วยก็ไม่ควรจะนั่น นะหน่วยมันไม่ควรจะไปอยู่ในชื่อเรื่อง อย่าง เอาง่ายๆ ใครมาจากกะปิบ้าง รู้จักกะปิไหมกะปิ ในนี้ใครไม่ทราบกะปิอ๋อคุณกะปินะ ในนี้รู้จักกะปิไหม มีใครไม่รู้จักกะปิบ้าง กะปินี่ KAPI นะไม่ใช่กะปิภาษาไทยนะ กะปินะแปลว่าลิงนะ กะปิภาษาบาลีแปลว่าลิง ภาษาไทยนะ กะปิที่ว่านี้ตัวย่อชื่อเต็มเลยนะ ยาวดีไหม ถ้าพิมพ์ข้อความก็บรรทัดกว่าๆหน่อย เวลาพิมพ์ต้องใส่2บรรทัดหรือไงเนี่ยชื่อหน่วย ถ้าหน่วยนี้เขียนเข้าไปชื่อเรื่องใส่เข้าไปแล้ว สถาบันกะปิขอความร่วมมือหรือ การขอความร่วมมือในการจัดซื้อจัดจ้างของสถาบันกะปิ เนี่ยแค่นี้ชื่อเรื่องนะคุณก็ยาวไป3บรรทัดแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ตรงส่วนหน่วยงานทั้งหลายนี่เขามักจะไม่ค่อยไปใส่ ละไว้ในฐานเข้าใจเวลาตั้งชื่อเรื่องนะ ผมจะเขียนไม่ถูกดีกะปิแต่ผมใช้ตัวย่อได้ เพราะมันจำง่ายดีเข้าใจตั้งหมายอาจารย์ธีระก็พยายามตั้งตัวย่อๆงั้น บอกมาจากไหนกะปิ ทีนี้พอบอกสถาบันอาหารเมื่อไหร่มันไปซ้อนในนู่นแหละ สถาบัน พัฒนาและผลิตภัณฑ์อาหาร แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ สถาบัน ค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารใช่ไหม นี่ ทางนู้นเขาก็บอก เอ๊ะทำไงชื่อมันยาวเกิน เรียกตัวเองแล้วกันสถาบันอาหาร รู้กันสถาบันอาหาร เดี๋ยวนี้ ไม่เคยรู้จัก รู้จักแต่สหโภชน์ แต่ครั้งหนึ่งไอ้กาบ้ามันดังมากเขาบอกไปที่กาบ้า กาบ้าก็คือไอ้ ข้าวงอกไง GABA บอกไปไหน ไปกาบ้า มีเมื่อไหร่กาบ้าสถาบันกาบ้ามันข้าวงอก สถาบันอาหาร นะ นี่พยายามตั้งชื่อย่ออย่าให้ชื่อย่อนี้มันมีความจำเป็นจะเป็นสำคัญจากไหนมันก็สำคัญ ครั้งหนึ่ง สถาบันค้นคว้าและ สถาบัน อะไร เกษตรวิกฤต สถาบันค้นคว้าอะไรเกษตรวิกฤต นะ ตอนแรกตั้งชื่อตัวนี้ผมไปเป็นคนวางแผนสถาบัน ตั้งใหม่ๆ พอกดชื่อภาษาอังกฤษปุ๊บ บอกหาตัวย่อมาสิ ผมก็ใช้ตัวย่อๆแล้วคำวาจามา ใช้ตัวย่อ ตัวย่อย่อได้เสร็จ คำว่าคาดิส บอกให้ชาวบ้านมันฟังแล้วไม่รู้เรื่องคาดิส มันเขียนตัว K เป็นตัว CS ยุ่งเลย ซาดิส ตอนหลังเลยเปลี่ยนชื่อเป็นเกษตรนิเวศ ใครมาจากเกษตรนิเวศมีไหม นี่ประวัติความเป็นวันหนูไปอ่านนะหนังสือที่ผมทำเล่มแรกๆอะนโยบายและแผน เดิมผมใช้ตัวย่อคาดิส แล้วตอนหลังก็กลัวเป็นซาดิสก็เลยแก้เป็นเกษตร นิเวศ สถาบันอะไรเกษตรนิเวศอะไรเนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่ เอานี่ตัวย่อ ทีการเขียนคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นของหนังสือภายนอกและภายใน หนังสือถึงพระบรมวงศานุวงศ์ระเบียบสำนักตรีดูหน้า 63 65 และหนังสือถึงพระภิกษุหน้า 65 ผู้ดำรงตำแหน่งสูงเป็นพิเศษหน้า 66 หนังสือถึงผู้ดำรงตำแหน่งอื่นบุคคลอื่นใช้เรียน ผมได้ เอาเอกสารแนบมาให้แล้ว หน้าแรก หน้ามันตัดหายไปนะ หน้า63อ่ะ63คือจากในหนังสือเล่มนี้นะที่ผมบอกคู่มือ ดูนะ ดูอย่างคร่าวๆนะคำหนังสือขึ้นต้นนะ คำขึ้นต้นอยู่ตรงนี้ พระราชวงศ์